ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คราวที่แล้วเราไปดูห้องต่างๆ ในบ้านของฝรั่งกันแล้ว วันนี้ขอแถมอีก ห้า คำที่คุณอาจจะได้ยินฝรั่งพูด คำแรกคือ nursery nursery ศัพท์คำนี้มีสองความหมายคือสถานที่เลี้ยงเด็กเล็ก แต่ถ้าพูดถึง nursery ภายในบ้าน จะมีความหมายว่าห้องที่จัดไว้ให้เด็กเล่น คือเป็นห้องที่มีของเล่นมากมาย พร้อมอุปกรณ์การเรียนการสอนด้วย อีกคำหนึ่งที่เปรียบได้กับห้องเล่นสำหรับผู้ใหญ่คือ study เมื่อเป็นกริยา study หมายถึงเรียนนะครับ แต่ถ้าเป็นห้อง study หมายถึงห้องค้นคว้า มีหนังสือมากมาย อาจจะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย ซึ่งมักจะเป็นห้องสำหรับคุณพ่อเมื่อต้องการทำงานหรือพักผ่อน คำที่สามก็คือ โรงรถ เรียกว่า garage ครับ ออกเสียงให้ถูกด้วยนะครับ garage หรือ garage นี่แหละครับสามคำที่ผมต้องการจะให้ท่านผู้ฟังจดจำไว้คือ nursery ห้องที่จัดไว้ให้เด็กเล่น study ห้องค้นคว้า และ garage โรงรถ แถมอีกสองคำนะครับ basement คือห้องใต้ดิน และ attic เป็นห้องใต้หลังคา หรือห้องเพดาน basement กับ attic ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ